สวัสดีครับผมเบียร์ Channel Ford ปังปุริเย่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  สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมเบียร์นะครับ Channel Ford ปังปุริเย่นะครับวันนี้จะพามาชม Ford Ranger หัวเดี่ยวนะครับอ่าเป็นหัวเดี่ยว สี่คูณสี่ นะครับราคา หกแสนห้าหมื่นสองพัน บาท เราได้มีการตกแต่งเพิ่มเติมอะไรเข้าไปบ้างนะครับนอกจากอุปกรณ์มาตรฐานเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับไปชมกันเลยครับผม โอเคครับคุณผู้ชมทุกท่านครับตอนนี้นะครับผมอยู่หน้า Ford Ranger นะครับอ่าเป็นตอนเดียวนะครับกระบะตอนเดียว สี่คูณสี่ นะครับผม สนนราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับว่าวันนี้ ผมได้เพิ่มอะไรเพิ่มเติมเข้าไปบ้างนะครับนอกจากอุปกรณ์พื้นฐานนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปชมกันครับ นี่เป็นไงครับ รูปโฉมตัวนี้ เครื่องยนต์ สองพันสอง นะครับ อืมหนึ่งร้อยหกสิบแรงม้านะครับผม แรงบิดอยู่ที่สามร้อยแปดสิบห้านิวตันเมตรนะครับ อ่า อันนี้นะครับ เป็นของ บริษัท สาม เอส นะครับเหนือกระโชกนะครับผม ให้เราคัสตอมออกมานะครับผมแต่งเนี่ย เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นหัวเดี่ยวออกแนวออฟโรดเลยนะครับผม อืม สังเกตได้ว่า กระจังหน้าเดิมของเขาเนี่ยครับยังเป็นแบบเดิมอยู่นะ เพราะว่ามันดุอยู่แล้วนะครับเป็นสีนำด้านอยู่แล้วนะครับผมพร้อมโลโก้ฟอร์ดเนี่ยครับผม ขนาดใหญ่นะครับผม อ่า กระจังหน้าก็ระบายความร้อนได้ดีมากเลยนะครับตัวนี้ เป็นทรงสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับผม ด้านข้างเนี่ยเป็นซุ้มล้อหกนิ้วนะครับแบบมีหมุดหมุดหลอกนะครับไม่ได้จอดรถนะ นี่ครับชิ้นงานแล้วก็จะยิงซิลิโคนให้ด้วยนะครับ เพิ่มความแนบแน่นของตัวชิ้นงานเนี่ยไม่ให้หลุดล่อนเลยนะครับเวลาวิ่ง อ่า ล้อแม็กกับยางก็ได้เปลี่ยนนะครับตัวนี้ เป็นขนาดสิบหกนิ้วนะครับผมเป็นลายหยดน้ำนะครับผมรัดด้วยยางฮันคุกนะครับผม เอ ที ทู อ่า ก็คือเป็นยาง เอ ที เนี่ยสามารถวิ่งได้ทั้งทางเรียบและทางลุยเลยนะครับผม อืม สติกเกอร์นะครับผมที่ผมบอกว่าเป็นของ บริษัท สาม เอส เหนือกระโทกครับผม อ่าเราสามารถออกแบบสติกเกอร์ได้นะครับอย่างที่บอกไปหลายๆคลิปอ่า ตอนนี้ก็มีสติกเกอร์ที่คาดกระจกด้วยนะครับผม อ่า เห็นไหมครับ สามารถเป็น present ได้เลยนะครับผมว่า คุณทำอาชีพอะไรธุรกิจอะไรอยู่นะครับ เนี่ยครับผม กระบะตอนเดียวนะครับผม กระบะค่อนข้างลึกนะครับ ห้าร้อยสิบเอ็ดมิลลิเมตรเนี่ย สามารถบรรทุกของได้เยอะแยะเลยนะครับผม อืม แชสซีเราก็ขึ้นรูปชิ้นเดียวนะครับกระบะของเราเนี่ย ขนของได้ หนึ่งจุดสาม ตันเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องเสริมแหนบนะครับผม แชสซีชิ้นเดียวเนี่ย ออกแบบมา คือไม่มีรอยต่อเนี่ยทำให้รถเราเนี่ย แข็งแรงแข็งแกร่งมากนะครับผม อ่าชุดสี่คูณสี่ที่ผมแจ้งนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างในนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราดูภายนอกกันก่อน กันชนหลังนะครับเป็นของ Outlander แล้วก็มีสติกเกอร์นะครับโฆษณานะครับผม เป็นบริการแมคโครเล็กรับจ้างนะครับเนี่ยสามารถติดต่อได้เลยนะครับผมมีช่างเอกช่างเนานะครับ อืม กันชนเหล็กเนี่ย เป็นเหล็กแท้นะครับ ของเราโช้คเนี่ยได้วางไขว้กันนะครับผมทำให้การเลี้ยวโค้งหรือว่าการ อ่ายึดเกาะถนนเนี่ยทำได้ดีมากๆเลยครับใน Ford Ranger อย่างที่คุณผู้ชมเคยสังเกตนะครับ เขาจะบอกกันว่า Ford Ranger มันหนึบใช่ไหมครับผม เพราะว่าเราออกแบบเนี่ยโช้คไขว้เนี่ยทำให้การเกาะถนนการเลี้ยวโค้งอะไรเนี่ยทำได้ดีมากๆเลยนะครับผม อ่า ถึงจะเป็นหัวเดี่ยวแต่เป็นกระจกไฟฟ้าแล้วนะครับ อืม พวงมาลัยก็ไฟฟ้านะครับผม ชุดไฟหน้านะครับเป็นเหมือนไฟยุโรปเลยครับผมแยกส่วนกับตัวกั้นไฟเลี้ยวนะ อ่าเห็นไหมครับ ก็สามารถคำเปิดได้ง่ายนะครับในเวลาที่เราขับขี่อยู่สมมุติว่ามัน เข้าถึงยามวิกาลแล้วแล้วก็บิดที่ตรงนี้ได้เลย นะครับผม ง่ายดายครับผม พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะครับผม ฝั่งขวาก็จะควบคุมการทำงานของ ระบบการขับขี่นะครับ ระยะกิโล เลขไมล์อ่ะอัตราน้ำมันนะครับอัตราเฉลี่ยน้ำมันน้ำมันเหลือเท่าไหร่ประมาณนี้ครับผม ควบคุมฝั่งด้าน Entertainment นะครับฝั่งซ้ายเนี่ย อืมก็สามารถ เปลี่ยนช่องวิทยุนะครับผมเพิ่มเสียงลดเสียง ถ้าเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธแล้วก็สามารถ กดรับสายวางสายได้ด้วยนะครับผม เป็นจออ่าจอเล็กนะครับขนาดสี่นิ้ว เกียร์ธรรมดาหก speed นะครับ ที่ผมบอกว่าเป็น สี่คูณสี่เนี่ยครับผม มี two high four high four low นะครับผม ก็สามารถปรับเปลี่ยนตามถนนได้เลย น่าสนใจนะครับ ตัวนี้ราคา หกแสนห้าหมื่นสองพัน เนี่ย ได้พวงมาลัยไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่า ได้เครื่องยนต์ สองพันสองร้อย นะครับผม ได้โช้คหน้าที่ฝากระโปรงด้วยนะครับผม แอร์แบ็กคู่หน้า อ่า ระบบ เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรกครบเลยนะครับผม ไม่ธรรมดาใช่ไหมครับ ราคาเท่านี้ สำหรับคุณผู้ชมหรือคุณลูกค้าที่สนใจนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งข้อมูลการติดต่อไว้ให้นะครับ โอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับ คุณผู้ชมทุกท่านครับสำหรับรีวิวตัว Ford Ranger นะครับ เป็นหัวเดี่ยวนะครับ สี่คูณสี่ นะครับ วันนี้ก็จะมีน้องแพรว Ford Premium มีเจมิน Ford Sale นะครับ ผมอยู่ข้างๆกัน วันนี้เรามาทำงานนะครับ เป็นวันอาทิตย์นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับ สนใจก็ปรึกษาเข้ามาได้นะครับ สอบถามเข้ามาได้ว่าอยากได้โปรโมชั่นแบบไหนหรือว่ายังไงนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งข้อมูลการติดต่อของผมไว้นะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Facebook ไลน์ หรือว่าอะไรต่างๆนะครับผม อ่า
ข้างหลังแม่ติ๊กอะ
สปอนเซอร์ โอเค ตอนนี้ก็ได้ไมโครโฟนจากพี่พลฟอร์ดเทวดานะครับผม เข้ามา โอเค สปอนเซอร์หลักนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งไว้นะครับ อี พี หน้าจะเป็นรถรุ่นไหนนะครับ ก็รอติดตามกันนะครับ ครับนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับผม